สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบียร์นานามอเตอร์คาร์เซ็นเตอร์จังหวัดหนองคายอีกแล้วค่ะ วันนี้เบียร์ก็มีรถเก๋งอีโคคาร์มาแนะนำอีกแล้วค่ะ จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าคันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าของเขาเป็นลายเกล็ดปลาหรือเป็นลายรังผึ้งค่ะ มาพร้อมโครเมียมค่ะ และยังมีตัวหนังสือโลโก้โครเมียมอีกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนไฟตาของเขาเป็นไฟตาไฮโลเจน ไฟตาเดิมๆจากโรงงานค่ะ ขยับลงมาก็จะเห็นเป็นไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกคันนี้ตัดกับด้วยโครเมียมค่ะ ลงตัวมากๆค่ะ แล้วก็เราจะมาดูในส่วนด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้เราก็จะมาเริ่มที่ล้อค่ะ ล้อของเขาเป็นล้อขอบ สิบห้า นะคะ ปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีตัวสีเดียวกับสีตัวรถเลยค่ะ ตัดกับสีดำสวยมากๆค่ะ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ น้องมาในแบบทรง ห้า ประตูค่ะ และยังมีสปอยเลอร์ตรงนี้มาให้อีกด้วยนะคะ และยังมีไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้อีกด้วยค่ะ ตัวหนังสือและโลโก้ต่างๆของเขาก็ยังอยู่ครบค่ะ คันนี้ถึงน้องจะคันเล็กๆนะคะ แต่ภายในกว้างขวางมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดชมด้านในกันเลยค่ะ เปิดออกแล้วคือน้องกว้างขวางมากๆค่ะ และที่สำคัญน้องยังสามารถพับเบาะได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีพับเบาะใกล้ๆกันเลยค่ะ แค่ดึงตรงนี้แล้วก็ดันน้องลงไปเลยค่ะ พับลงแล้วคือน้องยิ่งกว้างขวางและน่าใช้กว่าเดิมอีกค่ะ เดี๋ยวต่อไปเบียร์จะพาไปชมในห้องผู้โดยสารภายในกันเลยค่ะ ว่าน้องจะน่าใช้ขนาดไหน ภายในของเขามาได้แบบสีคุมโทนค่ะ เป็นคุมโทนสีดำแล้วก็คลาสสิกมากๆค่ะ ส่วนเครื่องเสียงของเขายังสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และยังสามารถบลูทูธได้อีกด้วยนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีปุ่มที่พวงมาลัยและยังสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ และคันนี้พิเศษมากๆค่ะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากๆ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ส่วนกุญแจของเขานะคะ กุญแจของเขามาในแบบกุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ น้องกว้างขวางมากๆค่ะ และยังมาในแบบเบาะผ้านั่งสบายมากๆ และทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ และ Mitsubishi Mirage คันนี้ยังได้รับการการันตี ห้า ดาวจากบริษัท Good Inspection มาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายใน และเครื่องยนต์เขาก็ได้รับการการันตีมาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสรุปรายละเอียดด้านหน้ารถกันเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เข้ามาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเพียง ห้าพันเจ็ดร้อยห้า บาท แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่มีประวัติดีส่งตรง และไม่เคยมีล่าช้านะคะ รับค่างวดไปเลยค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ